ก็
ตื่นเต้น
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมิดสุผู้สู่คนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะมื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำก็มาอยู่ที่ร้านเนาะสาวดวงเนาะกับสาวหลาใหญ่สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยมื้อนี้ก็ มาหยังสาวดวงมื้อนี้
มาซื้อสีกลับมาถามราคาสังกะสีเนาะ
โอ้โดย มื้อนี้ก็มาถามเบิ่งเนาะโดย
โดย
ไปหาไปชมกันเลยเด้อ
ไปดีเด้อ
สบายดีทางห้างเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นบ่มาเข้ากล้องปานใด
12 ฟุตนี่ราคาคือเก่าบ่
โดยไหล65คือเก่า
65,000เนาะ บาทนั้น
แต่ 6 ฟุตนะ 34,000
6 ฟุตเด้
6 ฟุต
ลดได้เท่าไหร่นะ
6 ฟุตมีแต่ได้แต่ราคานี้มี
ตัว6 ฟุต
ราคานี่
แต่เฮาลดให้โต12ฟุตนั้นโต 65,000
โอ้
ปกติ12ฟุตเจ้าขายราคาเท่าไหร่
68,000
68เจ้ารุดให้5มื้อน่ะ65เนาะ
โดย แม่น
แต่อันโตอัน6ฟุตนี่บ่รุดเลย
6ฟุตเฮาได้แต่ราคานี้เลย
โอ
ตัว้ใด6ฟุตนะซะละใหญ่
6 ฟุต34
อ๋ออันตัวใดบัดนี้
6ฟุตโตทั้งหมดเลย
ตัวลุ่ม
ตัวสุดเลยเหรอ
แม่น
ตัวนี้7อยู่
แม่นแหละ
7 8 9 10ไล่ขึ้นมา
12เลย
6 ฟุตแล้วฟุต
อืม
ยังนะ
โต6ฟุตราคาแผ่นหนึ่ง34,000โอ้โดยมื้อนี้เฮามาถามราคาไว้นะมื้อหน้าสิมาซื้อ
อืม โดยเดี๋ยว
แม่นมาฮอดมื้อหน้าราคาขึ้นก็บ่จักเนาะ
นะเดี๋ยวลองเทียบเบิ่งก่อนเด้อว่าหม้องร้านใดมัน อันนั้นบางเทื่อก็เอาร้านนี้บางเทื่อร้านเจ้ามัน
แบบมีคนไปส่งอยู่ป่ะล่ะ
พอฟัง
มีอะไรหรือยัง
คนส่งก็มีแล้วแต่ว่า
เขาก็สิคิดค่าส่งเองบ่
ไล่ ต้องได้บวกค่าส่งเพิ่มนะ
โอ
สมมุติแต่ห้ลักแปดไปหาโรงเรียนมขนี่เท่าไหร่
เมื่อ
แล้ว 60,000บ่
ประมาณ 60
60มีค่าส่งอีกเนาะแต่ห้านเพิ่นไปหาบ่อนบ่าวจ้ำม้ำอยู่ก็ ราคา60,000เนาะค่าส่ง มื้อนี้นะเฮาสิมาซื้อสีนำสีนี่บ่รุดเลยบ่
โอ้
สีแม่นราคาขายเขาเลยเพราะว่าเขาไล่กลับแล้ว
โดย
ไป จะมาเบิ่งราคาเหมือนกัน
เดี๋ยวสักหน่อยเราหาอย่างจับ
สีนี่ก็งามแต่ แม่น ทะเลสดหอม
มันแนวสองค่ะ บ่สีพิเศษบ่เอามันแพงโพด เอาสีราคาถูกเลย ว่าแม่ แจ้งสี
เข็มกว่า ภายนอก227ครั้งหนึ่ง
ทางพลาสติกอันนี้ อันนี้ก็จะเอิ้นหยัง ลูกกิ้ง
ลูกกิ้งลูกกิ้งทาสี
อัน ผู้ทาสีนี่หมายถึงหยังอันนี้บ่ผู้ทาสี
เออแต่เขาบอกว่าลูกกิ้งคือเฮา
โดยแต่ว่าไม่มันเฮาสิบ่ซื้อในห้างเนาะเฮาสิไป
ภาษาไทย
ไม่หาไปเอาไม้ไปอยู่ป่า
ตัดเอาอยู่ป่า โดย อันนี้ลูกกิ้งบ่
วันนี้เอาเป็นบินเลยเนาะ
แม่
เขียนบิลให้เลย
โดย อันนั้น30แล้วว่ะ ลูกแต่ว่า แล้วก็ทางพาราสติกเอาแบบว่าทาง ว่านี่ห่านร้านนี้
ทั้งคู่เขาแหละ
ทางแบบว่าทาง
ทั้งแบบทั้งให้หัวน้ำทั้งปูนเป่านี่เห็นบ่เอาไว้ผสม
มาทาง
มันเป็นแบ่งครึ่งเด้ผสมคันเจ้ามีอยู่เฮือนก็มี
เอาพาไปซื้อห้านเอาบ่
เออซื้อตัว 18 19 พัน
59
18 19 พันก็มี
อัน
เวลาเอาผสม
มีแต่เท่านี้บ่อันเครื่อง
ทาสีก็มีเท่านี้เอาผสมน้ำนี่ก็ทา
แล้วก็ไม้พลอยไม้พลอยอันหนึ่ง
พลอยพลอยตัวใดเนาะเลือกเลยบ่พลอย
ก้านเท่าใด
การซาวกับการสาว
เอาก้านเช้าก้านเช้าหาตัวหนาบ่
ตัวหลายๆสี บัว บัว บัวสีเขียว
แน่นอนสิ แล้ว
ห้านเพิ่นก็ครบหมดเลยเนาะ อุปกรณ์ก่อสร้างเนาะเพิ่นขายเครื่องก่อสร้าง
วันนี้เขาถามราคาเพิ่นไว้เนาะมื้อนี้ก็เลยมาหาเพิ่น พอดี1 ล้านถ้วนเลยเนาะ เนาะอันนี้เงินถ้าเบิกมามื้อเช้านี่เนาะ 3,170,000เนาะ
1 ล้านถ้วนพอดีเนาะ ตอนนี้ก็มาทุกอย่าง 18,000เนาะ โดยราคาสาวดวงสาวลาใหญ่ ตอนนี้ก็น้องดวงกำลังซื้อถังเนาะ ถังเท่าไรสาวดวง10ฮะ19บ่
หน่วยละ19,000
โอ้โอเคเนาะ เอาจากอัน โอเคเนาะ เดี๋ยวน้องดวงกำลังจะไปจ่ายเงินเนาะ ตอนนี้สาวลาใหญ่กะ <laughs> สาวลาใหญ่กำลังจับทางสีเนาะ ว่าจะมั่มกะใช้หน้ารถเลยเนาะ
ได้แล้ว
เท่าไหร่ 19,000เนาะ
แม่มันบ่มีถังอันนั้นมีแต่แบบ
เออ19กับเท่าไหร่
38,000
38เนาะโอเคเนาะเฮาก็เมื่อเลยเนาะบัดนี้ เมื่อส่งสีเงินน้องดวง นี่กำลัง เอาทางสีมาส่งน้องดวงเนาะ น้องดวงกับ สาวลายใหญ่อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าก็แม่น เลี้ยวซ้ายแม่นเฮือนสาวลายใหญ่เนาะเลี้ยวขวาแม่นเฮือนน้องดวง อันนี้เขาเรียกว่าเส้นทางงานหนึ่งเนาะสวรรค์เขต นครไกรสอน เนาะทางเฮือนน้องดวงเนาะ ตอนนี้กำลังเข้าเนาะ ซอยเฮือนน้องดวง มันสั่นมันยังขอโทษขออภัยนำเนาะ ดีฮอดเนาะ นี่น้องดวงกำลังเปิดประตู เป็นน้องดวง โอ้ฮอดแล้วฮอดเฮือนน้องดวงแล้วพี่น้อง โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ ซื้อเครื่องซื้อของกลับมาฮอดเฮือนน้องดวงเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็มีถังสีสองถังเนาะภายนอกและภายในเนาะแล้วก็
โดย ภายนอกแล้วก็ห้องพื้น
ลูกกิ้ง ห้องพื้นเนาะภายนอกห้องพื้นห้องพื้นหรือภายนอกเนาะโดยก็มีลูกกิ้งแล้วก็มีขู่ก็มีไม้ฟอยเนาะโดย
โดย โดย
รู้สึกดีใจบ่น้องดวง
รู้สึกดีใจแฮงตอนนี้เว้าหยังบ่ออกเนาะพี่น้อง
โดย
ตื่นเต้นแฮง <laughs> ดีใจเนาะที่แม่เพิ่น
โดย
อันมอบสีให้สะดวงเนาะจังได้ทาสีเฮือนเนาะสีดวงสีเฮือนสะดวงก็บ่ได้ทาเลยเนาะ
โดย ก็สิได้เฮือนงามเฮือนใหม่แหล้วเนาะโดยก็
<laughs> แบบนี้เลยเนาะ โดย
อยากให้อันน้องดวงเนาะอวยชัยพรให้แม่ซีแม่วิแล้วก็ทีมงานฝั่งไทยทุกคนเนาะโดย
โดยก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะแม่วีแล้วก็แม่ซี่ทีมงานทุกคนเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้เนาะอายุมั่นขวัญยืนเนาะโดยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะทำธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่นเนาะรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกเนาะแม่ให้ลูกมาเท่าใดก็ให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
สาธุกะ
ธุ
ว่าจะมั่งก็ดีใจแทนน้องเพิ่นเนาะที่ได้สิได้เฮือนงามใหม่แหละเนาะได้ทาสีเนาะหลายปีแล้วเนาะน้องดวงบ่ได้ทาเนาะ
โดย โดยหลายปีแล้วเนาะ
อ๋อโดยเดือนเฮือนนี่จักเดือนเลย
แต่สะดวกยังบ่ได้เอาพ่ออนนท์ผู้บ่จักเนาะ <laughs> สะดวกมาอยู่นำพ่ออนนท์ก็6 ปี 7ปี
โอ้ โดยโดย บัดเฮือนนี่เฮ็ดจักเดือนเลยทางหลังน่ะ
โอ้เฮ็ด3เดือนเลยได้อาศัย้เงินเดือนเลยนะ
โอ โอ้
<laughs> โดย
โอ้ย
อาศัยเงินเดือนพ่ออนนท์แล้วก็ป้าอนนท์เนาะพี่น้อง
อืมบัดนั้น
เพราะว่าเฮา เฮาบ่มีเงิน
บาดนั้นผู้ว่าเฮ็ดให้หาเป็นหยังกัน
ผู้เฮ็ดให้เป็นน้าบ่าวเนาะเพิ่นมาเฮ็ดเวียก
โอ้เพิ่นมาขอ มาขออยู่บ่
มาเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์เนาะมาขออยู่มาหาเงินหาคำเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อยู่บ้านนอกมันก็บ่มีบ่อนหานะคันหาอยู่ในเมืองเฮาก็สิได้แหน่อยู่หน่อย
โอ้ โดย ก็บ่อยากให้เพิ่นไปเช่าห้องอยู่เนาะ
โดยถ้าเช่าห้องอยู่ก็แพง
ก็มันเสียค่าใช้จ่าย จักอันใดค่าไฟค่าน้ำเนี่ยเนาะก็สิบ่ได้ส่งเงินให้ลูกให้เต้า
โดย โดย
ให้ลูกให้เมียก็เลยน้องดวงก็เลยอาสาให้ น้าบ่าวเนาะ
น้าบ่าวก็
ก็เอิ้นน้าบ่าว
ขอนะพ่อนอนขอให้มาอยู่นำโดยแล้วก็ให้เพิ่นอาศัยเพิ่นก่อเรือนให้พร้อมอะนะเฮาบ่มีคนก่อให้เนาะ
อ๋อ โดย อ๋อ โดย
โดย
อันนี้ก็บ่ได้ แบบว่าตั้งซอยกันเนาะน้องดวงก็บ่มีเงินมีคำให้
แม่น เฮาอาศัยเงินเดือนเนาะ
น้าบ่าวเพิ่นเนาะ โดยก็ บาดมีพุ่นแหล้วน้องดวงเนาะ
แม่นบัดมีแล้วก็ให้เพิ่นโดย
<laughs> เอออันนี้เราก็สมมุติค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะเราไปลาไปการก็
แม่นให้มีแนวกินก็แบ่งปันกัน
น้องดวงก็ ให้อยู่ บางมื้อเนาะโดย
อาศัยเงินเดือนแบบนี้เดือนนี้เฮาอันพอได้เงินพอซื้อดินบล็อกเฮาก็ซื้อดินพอบล็อกหั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
พอซื้อวงกบเฮาก็ซื้อวงกบ
นี่แหละสร้างขึ้นคือปวกเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ปวกมันเฮ็ดโพนค่อยเฮ็ดค่อยจับค่อยบาย
โดย ค่อยค่อยไปเนาะ
ค่อยไปเดี๋ยวมันหัก ดีเองเนาะเห็นบ่บาดจะม่ำก็บุกบืนเด้เพื่อสิได้ส่ำนั้น
โดย โดย
กับสาวหล้าใหญ่เก็บ5เก็บ10แล้วก็ แม่มีกับแม่ซอยแหน่อันนี้ก็ บาดจะม่ำแหน่ก็ความสามารถบาดจะม่ำเนี่ยเนาะครับแบบว่าเฮ็ดนำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแนวมันได้เงินเนาะ
โดย
โดย
สะดวกก็ช่วยเพิ่นก็เล็กๆน้อยๆได้แบบสะดวกบ่มีเงินเนาะทางป้าอานนท์ก็ ยังบ่มีผัวเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิมีเงินเก็บแหน่เนาะแต่สะดวกน่ะมีลูกมีผัวแล้วเนาะก็เงินใช้ค่าใช้จ่ายก็สิหลายแหน่เนาะโดย ตอนนี้สะดวกดีใจแฮงเนาะใจยังสั่นแล้วก็เหือออก
มื้อใดทาสีซะนี่ให้ไผทา
ยังบ่ฮู้เนาะก็สิหา
อ๋อหา
บ่าวจิหลอนแหละเนาะกับอ้ายสุกเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องโดย
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคเนาะบัดไม้กองอยู่หั้นเด้ซั้น น้องดวง
ไม้กองอยู่กะว่าสิเฮ็ดเรือนครัวเนาะไม้ม้างแต่เรือนไม้ลงเป็นไม้เก่าเนาะพี่น้อง
เก็บ อืม อ๋อโอเคบัดเหลือได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ว่าสิเฮ็ดเรือนครัวแล้วก็เหลือแต่เฮ็ดโรงครัวก็สิให้แม่มาแก่เอาออกไปเฮ็ดตูบน้อยอยู่กระต๊อบใหม่เนาะ
อ๋อโดยโดย
แบบตัวใดมันใช้ได้หั้นนะเพราะว่ามันมีแต่ไม้แป้นไม้แป้นก็ปลวกกินหมดเลยเนาะตัวใดใช้บ่ได้ก็แม่นได้ดังไฟเนาะ
อ๋อ โดย ก็ดีใจแทนน้องดวงเนาะสิได้เงินงามแหละเนาะมีทาสีน่าจะพออยู่บ่นี่
โดย โดย
ก็
สะดวกก็บ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ถ้าว่าบ่าวจะม่ำเบิ่งนี่ก็สิได้อยู่เรือนครัวนะ
เฮาทาทางหน้าก่อน
เฉพาะแต่เรือนครัวนี่
บ่เฮาทาทางหน้าก่อน
ทาเท่านี้
ทาแต่ตัวเรือนก่อน
โอ้ โอเคๆ
โดย
พออยู่ พออยู่เท่านี้ ทางหนึ่งนี่ก็สิโอเคแล้ว
เรือนก็ยังบ่ได้ใส่แป้นลมได้ <laughs> ยังหมด
อ๋อ
ทางหน้าเสานี่ก็ยังบ่ได้ก่อเนาะ เฮ็ดตามคนบ่มีเนาะพี่น้อง ก็หลายปีแล้วได้ส่ำนี้ก็ โดยบัดนี้ก็สิพาบ่าวจ้ำม้ำเลาะเฮือนเลาะซานก่อนเนาะ
โอเคเนาะเบิ่งเอาแม่มข้างเรือนว่าปลูกหยังไว้นี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่เนาะ
โดย บ่ได้ปลูกได้บ่าวจ้ำม้ำแบบ
อ๋อ
อันปลูกก็แบบคือข่อยปลูกแล้วป้าอานนท์น่ะ ว่าขออนุญาตนะพี่น้องแบบพันถิ่มนะ <laughs> ยามเพิ่นอนามัยแล้วเพิ่นพันถิ่มหมดแล้วสะดวกก็บ่ปลูกหยังเลยเนาะแบบผู้หนึ่งปลูกแล้วผู้หนึ่งอัน
อ๋อ
อิหยังสิเอิ้นอะไรวะ ผู้หนึ่งปลูกแล้วผู้หนึ่งตัดถิ่มแล้วมันบ่ดีเนาะพี่น้องแบบเฮาปลูกก็เฮาแพงเนาะของเฮาเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าป้าเพิ่นน่ะบัดยามเพิ่นอนามัยอิหยังแล้วเพิ่นตัดถิ่มจนหมดแบบนี้ ต้นไม้ก็จนบ่ยังพู้นแหละเนาะ
โอเคเนาะตอนนี้ก็สิได้
ตอนนี้เว้าก็สิไห้
รอเบิ่งอ้อมข้างเนาะว่าเรือนนี่เรือนครัวน้องดวงนี่ไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะใกล้สิแล้วแล้วบ่หรือยังเนาะ
ยัง <laughs> บ่ได้ตั้งเสาบ่ได้หยังเลย
อ๋อ
ตอนนี้ก่อห้องน้ำก่อนเนาะ
โอเค อ๋อ
เพราะว่าห้องน้ำเก่าน่ะ
โอเค
มันแตกบาดจะมันก่อได้หลายปีแล้วดินมัน้
โอ
เฮือนครัวบ่มีได้แต่เก่าเฮาอันดังอยู่กองตลาดเฮือนไม้ได้บาดจะมาเลย
โอ้อันนั้นเนาะก็เฮ็ดห้องน้ำเนาะ ก็สิ ลงไปเบิ่ง
บัดนี้ก็เฮือนครัวยังบ่แล้วก็เลยมาดังอยู่หน้าเฮือนก่อน
โอ้ห้องน้ำอยู่นี่เนาะ
นี่แล้วความว่าสิเห็นเฮือนครัวอยู่นี่แล้ว
โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
อ้าย <laughs> โอ้กำลังเฮ็ดประตูห้องน้ำเนาะ
แม่น
เพิ่น
ประตูห้องน้ำ
เมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่นได้มีผู้จ้างเพิ่นก็ไปเพิ่นหาก็หาห้องน้ำให้เนาะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเก่าสะดวกเนาะถูกห้องเนาะพี่น้อง ห้องน้ำเก่าค่ะ
โอ้ตอกสังกะสีเอาบ่
แม่นแม่น
โอ
เจ้าทางที่
้
ชื่อบ้านแพง
เออบ่มีเงินน่ะเนาะ
แม่น
มีเงิน
บ้านหนึ่งก็ 5-6 แสน
<laughs>
ชื่อบ้านแพงเลยเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาให้เขา
เออ เอาพออั่นปิด
เฮ็ดขอบไปแล้วก็ตอกสังกะสีใส่
โอ้ นี่ก็โอเคอยู่เนาะ
อันนี้ก็ห้องน้ำเก่ากอกนี่ก็หัวเลย <laughs> ถูไปถูมาเนาะ ห้องน้ำห้องนี้ก็ยังบ่แล้วเนาะห้องนี้ก็ยังคือกันเนาะ อันนี้ก็สภาพห้องน้ำเก่า อันคันสิถูกหมดก็บ่ได้เด้อ มันสิบ่มีบ่อน้ำน้ำ
โอ้
<laughs> ก็เลยถูกเอาเครื่องหนึ่งนะบ่าวอ่ะ
เอาไว้อาบน้ำเนาะพอได้บัง
โดย
พอได้บังอาบน้ำพอได้บังบ่อนนั่ง
เพราะว่าเพื่อห้องน้ำเฮาสิแล้วนี่ก็อีกโดนนะนะ บางมื้อนะบ่าวก็ไปเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นเนาะบางมื้อเพิ่นก็เฮ็ดให้แบบนี้นะยามเพิ่นว่าง
โอ้
ห้องน้ำนี่ก็เฮ็ดได้หลายมื้อเติบเลยเนาะ เฮาบ่มีเงินจ้างเพิ่นเด้เพิ่นก็ <laughs> มีบ่อนอื่นหางานก็ไปก่อนบ่อนใดได้เงินเนาะ
พอได้ชื่นชั่วครอบครัวแล้วหน่อยเนาะ
แม่น
ค่าห้องน้ำนี่ก็สิติดหนี้เพิ่นอยู่ได้
ไป
ยังบ่ได้จ่ายเด้นี่ <laughs>
ลูกหลานนั่นแหละคนหา
ไปต่างซอยเนาะ
ทางซอย
คันจ้างก็มันสิแพงเนาะนะบ่าว
จ้างแพง
อันนี้ แม่นแล้วมันก็ไล่เป็นเม็ดกะเลเนาะอันนี้เฮาก็
ไม่เท่าไรเอา แม่น
อยากให้ลูกหลานได้เนาะเฮาก็มาพักมาเซานำลูกหลานก็เลยซอยเนาะ
แม่น
ญาติเวียกเอาแหละ
แม่น
น้าบ่าวก็บ่แม่นคนสวรรค์เนาะ คนอัตตปื้อบอนพออนนท์ไปเฮ็ดเวียกพู้นน่ะ
โอ้ โอ้โอ้
มาได้เมียอยู่พี่
หนีจากบ้านเพราะความจน
โอ้
<laughs> บ่ได้เมื่อเลยว่ะ
เพราะความจนก็เลยหนีจากบ้าน ยังบ่ได้เมื่อผมมี
นี่ได้ว่าจะมั่งเพราะว่าสิต่อเฮือนครัวในนี่เนาะ
โอ้เธอออกมาพี่เลยเนาะ
ก็แม่นกระเทิบลงความคิด
อ๋อ โดยโดย
อันนี้ก็เครื่องคองแบบนี้นะ
แม่นหยังเฮ็ดหยังอั่น
เพิ่นยังอันนั้นบ่แล้วเนาะยังก่อบ่แล้วก็เลยสิหกเฮ็ด
เฮ็ดเสาบ่นี่เฮ็ดหม้องนั่งเล่นบ่
เฮ็ดอนาพาวิดทางหลัง
โอ
อัดอ่าง้ เพราะว่าเฮาก่ออ่างทางหลัง
โอ้ อืมโอเคโอเค
อ่างอันนั้นก็เฮาได้
เป็นวิดชึมบ่หรือแนวใด
หลายปีแล้วยังว่า
วิดชึมบ่นะบ่าว จะเฮ็ดวิด
บ่พานั่นเด้
พาอ่างพาปิด
โอ้ผานั่นเออๆโอ้
พา เท่นั่นแต่ก็บ่ทันได้ปิด
โอ
ว่าสิเฮ็ดครัวลงมา
้
เฮ็ดลงมาในนี่แหละ3เสาค่ะ2ห้อง
โอเคเนาะ
การน้าบ่าวเพิ่นนี่แหละสิเฮ็ดให้ถ้าเพิ่นมีเวลาเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดก่อนฮอดยามพ้นเพราะว่ายามพ้นแล้วสิบ่มีบ่อนดังไผเนาะ
แม่นแล้ว ฝนตกก็ตกน้ำเลยแหละเฮือนบ่าวจะม่ำอาบน้ำเลยเป็นหนองเลยนะเลี้ยงปลาเลย
เงินสะดวกก็คือกันแหละ บ่มีบ่อนดังไผเลยมากเฮือนใหม่ลงเลย
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดยแต่เก่ายังว่ามีเฮือนใหม่แล้วเฮาดังอยู่ในกล้องตารางเฮือนใหม่
โดยเนาะบ่าวจ้ำม้ำก็สิ ปิดคลิปเพียงแค่นี้เนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะอย่าลืมเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะบ่าวจ้ำม้ำก็สิขอโตวไป ปูแป้นอยู่บ้านน้องกัน นางน้อยนะเนาะเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสะดวงสบายดีเด้อนะบ่าวอ้ายเอ้ย
สบายดี โดย
ด้วยสบายดี
โอเค
คือบ่เลาะบ่เลาะ